นิทานเรื่องหอยวิเศษ ตอนที่1การค้นพบหอยวิเศษ ณ หมู่บ้านเล็กๆริมชายฝั่งทะเลเด็กชายชื่อ ต้นน้ำ เป็นเด็กที่รักการผจญภัย และชอบเล่นริมทะเลทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่ต้นน้ำเดินเล่นตามชายหาดหลังพายุใหญ่ เขาสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกตาฝังอยู่ในผืนทราย มันคือหอยที่มีเปลือกเป็นประกายสีรุ้ง ต้นน้ำรู้สึกทึ่ง จึงเก็บมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย เสียงเล็กๆดังขึ้นต้นน้ำตกใจ แต่รีบมองไปรอบๆทว่าบริเวณนั้นไม่มีใครเลย ข้าอยู่ในมือเจ้านี่แหละ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ต้นน้ำรู้แล้วว่าเสียงนั้นมาจากหอยที่เขาเพิ่งเก็บขึ้นมา ต้นน้ำจ้องมองหอยในมือด้วยความประหลาดใจ เจ้า พูดได้เหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใช่แล้ว ข้าคือหอยวิเศษที่ถูกลืมมานานนับร้อยปี ข้าขอบใจเจ้าที่ช่วยปลดปล่อยข้าออกจากทรายลึก หอยวิเศษตอบ เพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะมอบพรให้เจ้า3 ข้อ แต่เจ้าต้องเลือกใช้อย่างรอบคอบ เพราะแต่ละพรจะมีผลกระทบที่เจ้าอาจคาดไม่ถึง ต้นน้ำตื่นเต้นและดีใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวลกับคำเตือนของหอย ข้าจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะขอพร แต่ทำไมเจ้าถึงให้ข้าพรได้ล่ะ หอยวิเศษหัวเราะเบาๆ และกล่าวว่า พลังของข้ามีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่คู่ควร และเจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงาม การช่วยเหลือข้าคือข้อพิสูจน์นั้น ต้นน้ำรับรู้ถึงความพิเศษของหอยวิเศษตัวนี้ และเริ่มคิดถึงความปรารถนาที่เขาอยากได้ แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นด้วยพรใดดี เขาจึงตัดสินใจพาหอยวิเศษกลับบ้าน และปรึกษาครอบครัวเกี่ยวกับพรที่ควรขอ การค้นพบหอยวิเศษในวันนั้นได้เปลี่ยนชีวิตของต้นน้ำไปตลอดกาล ตอนที่2 พรวิเศษข้อแรก หลังจากปรึกษากับครอบครัวต้นน้ำตัดสินใจใช้พรข้อแรกเพื่อช่วยครอบครัวที่กำลังลำบากทางการเงิน เขาขอให้หอยวิเศษมอบเงินทองให้เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หอยวิเศษพยักหน้าและเสกเงินจำนวนมาก ปรากฏขึ้นในบ้านของต้นน้ำ ครอบครัวต่างดีใจ และใช้เงินนั้นเพื่อชำระหนี้และซื้อสิ่งของจำเป็น อย่างไรก็ตาม การมีเงินทองมากมายในทันทีทำให้เพื่อนบ้านบางคนเริ่มสงสัยว่า ครอบครัวของต้นน้ำได้ทรัพย์สินมาจากไหน ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านว่า ครอบครัวของต้นน้ำอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ดี เช่น การขโมยหรือการค้าขายผิดกฎหมายเพื่อนบ้านที่เคยสนิทสนม เริ่มตีตัวออกห่างและไม่ไว้วางใจอีกต่อไป ต้นน้ำรู้สึกเสียใจที่พรของเขากลับนำมา ซึ่งความเข้าใจผิดและความขัดแย้ง เขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับเพื่อนบ้านเพื่ออธิบายความจริง แต่ไม่มีใครยอมฟังหอยวิเศษ แนะนำต้นน้ำว่า เจ้าต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำที่จริงใจ อย่าเพียงแค่พูดคำอธิบาย ด้วยความตั้งใจ ต้นน้ำและครอบครัวเริ่มแบ่งปันทรัพย์สินที่ได้รับกับเพื่อนบ้านที่ขาดแคลน และช่วยเหลือหมู่บ้านในกิจกรรมต่างๆ เช่น การซ่อมแซมถนนและการสร้างบ่อน้ำ ความเมตตาและการเสียสละของครอบครัวต้นน้ำทำให้เพื่อนบ้านเริ่มมองเห็นถึงความจริงใจ และในที่สุดความสัมพันธ์ในหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ต้นน้ำเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากพรข้อแรกว่า พลังวิเศษนั้นมีผลดีและผลเสียขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งาน และเขาจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นในอนาคต ตอนที่ 3 การเรียนรู้จากความผิดพลาด หลังจากเหตุการณ์ในหมู่บ้านต้นน้ำ เริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการใช้พรในครั้งต่อไป เขาเข้าใจว่าพรวิเศษไม่ได้มีเพียงผลดี แต่ยังสามารถสร้างผลกระทบที่ไม่คาดคิดได้อีกด้วย หอยวิเศษสังเกตเห็นความสับสนในใจของต้นน้ำ จึงกล่าวว่า การเรียนรู้จากความผิดพลาดคือสิ่งสำคัญ เจ้าต้องใช้สติและมองการไกลเมื่อจะตัดสินใจอะไร ต้นน้ำใช้เวลาพิจารณาถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และเริ่มตั้งใจทำความดีในหมู่บ้านมากขึ้น โดยไม่พึ่งพาพระวิเศษ เขาเริ่มช่วยเพื่อนบ้านด้วยความสามารถของตัวเอง เช่น ช่วยซ่อมหลังคาบ้าน ช่วยเก็บเกี่ยวพืชผล และดูแลเด็กเล็กในหมู่บ้าน การกระทำของต้นน้ำทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนบ้านอีกครั้ง นอกจากนี้ต้นน้ำยังสอนเพื่อนๆในหมู่บ้าน ให้รู้จักการช่วยเหลือกันและกันโดยไม่หวังผลตอบแทน ทุกคนเริ่มร่วมมือกันทำสิ่งดีๆ เพื่อชุมชน เช่น การทำความสะอาดชายหาด และการปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ หอยวิเศษเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวต้นน้ำก็ยิ้มและกล่าวว่า เจ้าเริ่มเข้าใจแล้วว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากพรวิเศษ แต่มาจากหัวใจและความตั้งใจดีของเจ้าเอง ต้นน้ำยิ้มตอบและรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการใช้พรครั้งต่อไป เขาสัญญากับตัวเองว่าจะใช้พรที่เหลืออย่างมีสติ และคำนึงถึงผลลัพธ์ให้รอบคอบ ตอนที่ 4 พรวิเศษข้อที่ 2 ต้นน้ำใช้พรข้อ 2 เพื่อช่วยหมู่บ้านที่ประสบภัยจากพายุใหญ่ หลังพายุผ่านไปหมู่บ้าน ได้รับความเสียหายอย่างหนัก บ้านหลายหลังพังทลาย และอาหารก็ขาดแคลนต้นน้ำขอให้หอยวิเศษช่วยเสกสิ่งจำเป็น เช่นอาหาร น้ำสะอาด และวัสดุก่อสร้างเพื่อฟื้นฟูหมู่บ้านหอยวิเศษ ทำตามคำขออาหาร และสิ่งของที่จำเป็นปรากฏขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ ชาวบ้านต่างดีใจ และรู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือของต้นน้ำ แต่ผลที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อธรรมชาติรอบหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำลดลง เนื่องจากพรที่เปลี่ยนแปลงสมดุลของธรรมชาติ ต้นน้ำเริ่มสังเกตเห็นปัญหา และรู้สึกผิดที่การช่วยเหลือของเขา อาจส่งผลเสียต่อธรรมชาติในระยะยาว เขาจึงเรียกชาวบ้านมาร่วมมือกันหาวิธีแก้ไข ทุกคนตกลงที่จะใช้สิ่งของที่ได้มาอย่างประหยัด และเริ่มฟื้นฟูธรรมชาติ เช่นการปลูกต้นไม้ การเก็บขยะจากทะเล และการสร้างพื้นที่อนุรักษ์ แม้จะมีอุปสรรคแต่ความร่วมมือของต้นน้ำและชาวบ้านช่วยคืนความสมดุลให้ธรรมชาติได้สำเร็จ หอยวิเศษเห็นความตั้งใจจริงของต้นน้ำก็กล่าวว่า เจ้ากำลังเรียนรู้ที่จะมองภาพรวมและคำนึงถึงผลกระทบที่กว้างขึ้น นั่นคือสิ่งที่ข้าหวังให้เจ้าเข้าใจ ต้นน้ำยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ และตั้งใจจะใช้พรข้อสุดท้ายอย่างรอบคอบที่สุด ตอนที่ 5 พรวิเศษข้อสุดท้าย นี่เป็นตอนที่มีการสรุปบทเรียนและการเติบโตของตัวละครหลักอย่างสวยงามครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าต้นน้ำได้ใช้พรสุดท้ายไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเอง แต่เพื่อความสมดุลของธรรมชาติ และผู้คนรอบข้าง ซึ่งเป็นการแสดงถึงการเติบโต และการตัดสินใจที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น หอยวิเศษที่บอกลา ต้นน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการส่งมอบภารกิจเสร็จสมบูรณ์ พร้อมกับการทิ้งบทเรียนสำคัญสำหรับตัวละครที่ยิ่งใหญ่ บทเรียนเรื่องการคิดถึงผู้อื่น และการเสียสละเพื่อความดีงามของโลกใบนี้